สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เมื่อวานนะคะ คุณครูได้ทำการทบทวนหน่วยที่ 1 ในชั่วโมงที่ 1 และก็ชั่วโมงที่ 2 ไปแล้วนะคะ ที่คุณครูทบทวนไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวของพืช แล้วก็ได้เฉลยกิจกรรมที่ 1 ไป และในส่วนของชั่วโมงที่ 2 นะคะ การปรับตัวของสัตว์ก็ได้เฉลยกิจกรรมที่ 2 ไปแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ก็สามารถย้อนหลังกลับเข้าไปดูได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาพูด สรุปทบทวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ในชั่วโมงที่ 3 แล้วก็ชั่วโมงที่ 4 กันค่ะ จากที่คุณครูแจ้งไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานว่านักเรียนนะคะสามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอตัวเต็มนะคะ ในชั่วโมงที่ 3 ที่คุณครูสอนไปได้นะคะ จาก YouTube ค่ะ คุณครูได้ลงไว้ในกำหนดการสอนวันนี้นะ ค่ะ งั้นวันนี้เรามาทบทวนกัน สักเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับชั่วโมงที่ 3 ที่นักเรียนได้เรียนไปค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ เรามาดูกันก่อนว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตคืออะไร กลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป อาศัยอยู่ที่เดียวกันในระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่ง คำถามคือคน2คนเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตไหม คำตอบคือ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวแต่จำนวน2เท่านั้นเอง จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้นั้นต้องมีสิ่งมีชีวิต2ชนิดรวมกัน เช่นคนกับยุง อย่างเงี้ย เป็น2สิ่งมีชีวิตมาอยู่ด้วยกัน อย่างเงี้ยเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ ซึ่ง กลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ยแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับแหล่งที่อยู่อาศัยนั่นเอง นักเรียนมาดูภาพนี้กันค่ะ นักเรียนก็จะพบว่าในภาพนี้มีแหล่งอาศัยที่อยู่ในน้ำและแหล่งอาศัยที่อยู่บนบกนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกหนึ่ง และสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนบกก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตอีกจำพวกหนึ่ง ซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และยังมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตในแหล่งนั้นๆน่ะ เราจะเรียกภาพนี้โดยรวมว่าระบบนิเวศ สิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งนี้ก็จะเป็นพวกหิน ดิน ทราย น้ำ อากาศ เป็นต้นนะคะ มาดูต่อว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆต้องการอะไร อันดับแรกเลยค่ะนักเรียนสิ่งมีชีวิตต้องการที่จะ กินค่ะพูดง่ายๆต้องการแหล่งอาหารนั่นเองต้องการอาหารดูจากภาพ3ภาพนี้นะคะอย่างต้นหญ้า อาหารของต้นหญ้าก็คือน้ำและธาตุจากดินถูกไหมแล้วก็สังเคราะห์แสงจากแสงแดด ถูกไหมคะโดยใช้คลอโรฟิลล์ที่อยู่ในต้นของมันนั่นเองนะ กวางกินหญ้าเป็นอาหารอย่างเงี้ยก็คือกวางต้องการอาหารของกวางก็คือหญ้าเป็นสัตว์กินพืชนั่นเอง เสือกินกวางเป็นอาหารแสดงว่าเสือเป็นสัตว์กินสัตว์ เห็นไหมต้องการอาหารก็คือกวางนั่นเองถามว่าเสือจริงๆแล้วจำเป็นต้องกินกวางอย่างเดียวไหมอาจจะล่าเหยื่อชนิดอื่นก็ได้นะคะแต่ในภาพของเราเป็นกวางเราก็เลยอธิบายว่ากวางนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตยังต้องการแหล่งที่อยู่ แหล่งหลบภัย แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนอีกด้วยนะคะ สิ่งมีชีวิตบางชนิดก็ต้องการดินเป็นที่อยู่อาศัยเช่นมดอย่างเงี้ยบ้าน ทำรังบนดินอย่างเงี้ยเป็นบ้านอย่างคนก็อาศัยอยู่บนดินปลูกบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นน้ำอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของปลาสัตว์น้ำต่างๆเป็นต้นนะคะพืชน้ำก็ได้ อย่างป่าไม้ก็เป็นที่อยู่อาศัยของพืชป่าสัตว์ป่าเป็นต้น และนอกจากนี้นะคะสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยก็ยังต้องการ แหล่งที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นที่หลบภัย เป็นที่สืบพันธุ์แล้วก็ยังเป็นที่เลี้ยงดูลูกอ่อนอีกด้วยค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่3กันนะคะกิจกรรมที่3ให้นักเรียนวาดภาพกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ที่นักเรียนชื่นชอบมา1ตัวอย่าง และอธิบายความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตใต้ภาพนั้นนะคะคุณครูเห็นนักเรียนทำมาหลายคนเลยวาดภาพได้น่ารักมาก เดี๋ยววันนี้ครูเฉลยเป็นแนวคำตอบแล้วกันนะ มาดู อย่างภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของสัตว์ทะเลที่อยู่ในทะเล มีอะไรบ้าง มีเต่า มีปลา มีปะการัง ถูกไหม มีน้ำทะเล มีหิน มีดิน มีทรายอยู่ในนี้นะคะ อยู่ในทะเลละกัน โอเค มาดู เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี้ย อย่างเช่นเต่า อย่างเช่นปลา อย่างเช่นปะการัง ต้องการทะเลเป็นอะไรบ้าง เราไปดูกัน เต่า ปลา ปะการังนะคะ ต้องการทะเลเป็นอะไร เป็นที่อยู่อาศัยถูกไหม และยังใช้ทะเลเป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งสืบพันธุ์ เป็นแหล่งหลบภัย แล้วก็ยังคงเป็นแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนของมันอีกด้วยค่ะ มันอาจจะไปหลบอาศัยอยู่ในโพรงหรืออยู่ใน สิ่งมีชีวิตตัวอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นปูเสฉวนเนี้ยก็ไปแอบอยู่ในไหนเปลือกหอยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้คือแนวคำตอบของกิจกรรมที่3นะ เด็กๆคนไหนยังทำไม่ได้ ยังนึกภาพไม่ออกนะคะ สามารถดูไปกับคุณครูได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาสรุปเนื้อหาในชั่วโมงที่4กันค่ะ ชั่วโมงที่4นะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกัน เราเรียนอะไรกันไปบ้าง ถ้านักเรียนอยากรู้นะคะ คลิปตัวเต็มนะ จะอยู่ในช่อง YouTube นะคะ หน่วยที่1 ชั่วโมงที่4 ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนักเรียนสามารถย้อนกลับเข้าไปชมกันได้นะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม มาดูนะคะ สรุปความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเนี่ย เราเรียนทั้งหมด 5 ภาวะด้วยกันค่ะนักเรียน ภาวะแรกก็คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ได้ประโยชน์ร่วมกันในที่นี้คืออะไร ก็คือสัญลักษณ์เป็นบวกบวก คือสิ่งมีชีวิต2ชนิดเนี่ย เมื่ออยู่รวมกันได้ประโยชน์ แยกกันก็สามารถที่จะใช้ชีวิตดำเนินปกติได้เหมือนเดิม พูดง่ายๆ รวมกันเราอยู่แยกกันเราตาย แยกกันเราก็อยู่ได้นะคะ อันนี้นะ ได้ประโยชน์ร่วมกัน ต่อมาภาวะที่2ค่ะ ภาวะพึ่งพากัน พูดง่ายๆ เมื่ออยู่รวมกันได้ประโยชน์ร่วมกันเป็นบวกกับบวก แต่ถ้าแยกกันก็จะเสียประโยชน์ทั้งคู่นะ ภาวะที่3 ภาวะอิงอาศัย อิงอาศัยฝ่ายหนึ่งที่ไปอาศัยเขาได้ประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกอาศัยไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์นั่นเองนะคะ ภาวะที่4 ภาวะล่าเหยื่อ ผู้ล่าจะได้ประโยชน์เป็นบวก ส่วนเหยื่อที่ถูกล่าก็จะเสียชีวิตถูกไหมเสียผลประโยชน์เป็นลบนั่นเอง และภาวะสุดท้ายคือภาวะปรสิต ปรสิตก็คือมีผู้ถูกอาศัยกับไปอาศัยเขา ผู้ที่ไปอาศัยเขาก็จะได้ประโยชน์เหมือนโควิดอย่างเงี้ย ไวรัสโควิดอย่างเงี้ย มาอาศัยในตัวคน เป็นภาวะปรสิตได้นะคะ โควิดเนี่ย โอเคนะ เพราะฉะนั้นโควิดจะได้ประโยชน์ ส่วนคนที่ถูกอาศัยก็จะเสียประโยชน์นั่นเองอะ ง่ายๆเลย ยกตัวอย่างนะคะ อย่างภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ในชีวิตประจำวันของเราก็จะมีผีเสื้อกับดอกไม้ นกเอี้ยงกับควายเป็นต้นนะ ส่วนภาวะพึ่งพากันก็คือรวมกันเราอยู่แยกกันเราตาย ถ้าไม่อยู่รวมกันก็จะเสียประโยชน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นไลเคน เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างราและสาหร่าย ภาวะที่3ค่ะ ภาวะอิงอาศัยอย่างที่คุณครูบอกแล้ว ฝ่ายหนึ่งอาศัยเขาได้ประโยชน์ ในที่นี้คือเหาฉลาม และอีกฝ่ายหนึ่งถูกอาศัยไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะคะ ก็คือฉลามนั่นเอง ต่อมาภาวะที่ 4 ภาวะล่าเหยื่อ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าได้ประโยชน์จากในภาพนี้สิงโตกับม้าลาย คนที่เป็นผู้ล่าคือสิงโต ส่วนภาพนี้กบกับแมลงคนที่เป็นผู้ล่าคือกบ เพราะฉะนั้นกบกับสิงโตได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ก็คือถูกล่านะคะ อย่างเช่นม้าลายเงี้ยถูกสิงโตกิน อย่างแมลงถูกกบกิน พวกนี้จะเป็นเหยื่อนะ จะเป็นผู้ที่เสียประโยชน์นั่นเอง ส่วนภาวะสุดท้ายภาวะปรสิตนะคะ อย่างเช่นกาฝากบนต้นไม้ใหญ่ กาฝากก็คือไปอาศัยเขาได้ประโยชน์ ไปดูดซึมอาหารแย่งน้ำแย่งอาหารจากต้นที่มันอาศัยอยู่ ส่วนต้นที่มันอาศัยอยู่เป็นไง ถูกแย่งน้ำแย่งอาหารสูญเสียอาจจะถ้ามันอาศัยอยู่มากๆนะ ต้นที่ถูกอาศัยอาจจะตายได้เลยนะคะ นักเรียน มาสรุปกัน พูดง่ายๆ เราเรียนไปแล้วนะ ในชั่วโมงที่ 4 5 ภาวะนั่นเอง คุณครูก็ได้ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 4 ให้นักเรียนวาดภาพความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันนะ ทั้ง 5 ภาวะเมื่อกี้ที่นักเรียนชื่นชอบมา 1 ตัวอย่าง และก็ให้นักเรียนอธิบายความสัมพันธ์ใต้ภาพ ซึ่งนักเรียนวาดภาพมาแต่ละภาพน่ารักมากเลยครูเห็นแล้วนะคะ แต่สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมนี้นะ หรือตามไม่ทันก็ดูไปกับคุณครูได้นะจ๊ะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ในภาพนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างผีเสื้อกับดอกไม้นั่นเอง ผีเสื้อกับดอกไม้เป็นความสัมพันธ์แบบไหน ที่เรียนไปแล้ว 5 ความสัมพันธ์ ก็คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน รวมกันเราอยู่แยกกันเราก็อยู่ได้ ถูกไหม มีความสัมพันธ์อย่างไร ผีเสื้อได้อะไรจากดอกไม้ก็ได้น้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหารนั่นเองนะคะ ส่วนดอกไม้ได้อะไรจากผีเสื้อล่ะ ดอกไม้ก็ได้ผีเสื้อช่วยผสมเกสรนั่นเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ดอกไม้ดอกนี้จำเป็นต้องอยู่กับผีเสื้อตัวนี้ตลอดไปไหม ไม่จำเป็นนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปทบทวนคลิปที่ 2 ของครูนะคะ ในหน่วยที่ 1 คุณครูได้ทบทวนชั่วโมงที่ 3 และก็ชั่วโมงที่ 4 ไปนะคะ นักเรียนคนไหนยังติดตามงานไม่ทันหรือว่าทำอะไรไม่ทันนะคะ ก็ค่อยๆทำตามคุณครูไปนะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูก็จะสรุปเนื้อหาในชั่วโมงที่ 5 แล้วก็ชั่วโมงที่ 6 และก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนทำไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ